การลดน้ำตาลนะคะ คุณปาร์คบอกว่าผมงดน้ำตาลงดของทอดแล้วก็ทานคลีน น้ำหนักลด 9 กิโลใน 1 เดือนครึ่งครับ
เห็นไหมบอกแล้วสุดยอดเลย
อืม
คือบางทีนะแบบมันเหมือนพูดลอยๆที่แบบว่าลองตัดน้ำตาลดูสิอ่ะ1 อาทิตย์ดูซิว่าน้ำหนักลงเท่าไหร่ยังไม่ต้องนับแคล ยังไม่ต้องนับพลังงานยังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะขออย่างเดียวเลยขอหนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับคือตัดน้ำตาลทิ้งไหวไหมน้ำตาลทิ้งในที่นี้คนชอบเข้าใจผิดคิดว่าโอ้ยน้ำตาลก็คือต้องตัดแป้งสินะต้องตัดข้าวสินะเพราะว่ากินข้าวเข้าไปแล้วมันก็แปรเปลี่ยนเป็นน้ำตาลไง
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ ไม่ได้พูดถึงอันนั้นนะครับผมพูดถึงไอ้น้ำตาลที่มันอยู่ในขนมที่มันอยู่ในน้ำอัดลมที่มันอยู่ในชานมไข่มุกที่อยู่ในไอติมครับคือ
อยู่ในชานมไข่มุก อืม
sugary food คืออาหารที่มีน้ำตาลผสมอยู่ในนั้นนะครับที่มีรสหวานๆเนาะแต่ไอ้พวกข้าวมันฝรั่งเส้นพวกนี้นะครับคือมันไปแปลเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดมันคนละเรื่องกันโอเคไหมครับอย่าเอามาปนกันเนาะนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับถ้าเรากำจัดน้ำตาลได้เชื่อหรือไม่นะครับมีคนที่แบบเอามายืนยันให้เราแล้ว ลองตัดดูนะผมลองทำวันพรุ่งนี้เลย challenge กับตัวเองดูนะผมเริ่มวันพรุ่งนี้ครับตัดน้ำตาลให้หมดแต่ข้าวยังกินอยู่นะเอาบอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมบ้า นะ <laughs> ครับตัดกำจัดขนมทิ้งให้หมดน้ำหวานเอาออกให้หมดคุกกี้โยนทิ้งไปนะครับและกินอาหารจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นข้าวเนื้อสัตว์ผักไขมันดี แค่นี้จริงๆนะครับลองทำ30 วันดูครับแล้วคุณก็จะเห็นเองว่าคุณสามารถลดลงได้มากขนาดไหนเพียงแค่คุณกำจัดน้ำตาลทิ้ง ยังไม่ต้องนับแคลบางคนน่ะคือแบบเข้ามาโพสนับแคลยังไงต้องใช้สูตรไหนต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องอย่าเพิ่งรีบตัดน้ำตาลให้พี่ดูก่อนเดือนหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนับแคลนับแคลมันไอ้นี่มันไม่ยากอยู่แล้วแต่น้ำตาลเนี่ยตัดยากเพราะในน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เราเสพติดนะครับมันมีโปรตีน2ตัวคืออะไมโลเปกติน
อื ม เออ ใช่
A แล้วก็โพลามินซึ่งเป็นโปรตีนที่ทำให้เรารู้สึกฟินพึงพอใจและรู้สึกเหมือนเสพฟิน มันเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเราตัดน้ำตาลปุ๊บโคตรหงุดหงิดเลยโคตรหงุดหงิดเลยคือแบบพร้อมฟาดงวงฟาดงานะครับ
อ่า
เพราะงั้นนะครับผมมันเป็นผลจากการที่ตัวของโปรตีน2ตัวนี้มันขาดหายไปทำให้เรารู้สึกแบบโหยหาอยากแล้วรู้สึกว่าชีวิตแม่งพังพินาศเหมือนคนเลิกยาปะ เหมือนเดะนะครับผมดังนั้นนะครับก็ไปกำจัดน้ำตาลมาซะนะครับเราจะเจอว่าชีวิตจะดีขึ้นเนาะนะครับ